สวัสดีครับ วันนี้ผมมี สิบสอง ความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับสัตว์โลกที่คุณเข้าใจผิดมาตลอดชีวิต อันดับที่หนึ่ง ความเชื่อสุนัขมองเห็นแค่สีขาวดำ แต่ความจริงคือสุนัขเห็นสีอื่นๆเหมือนกัน แต่ไม่มากเท่ากับมนุษย์ อันดับที่สอง กระทิงจะมีปฏิกิริยาก้าวร้าวต่อสีแดง แต่ความจริงคือพวกมันจู่โจมเพราะสิ่งที่เคลื่อนไหวข้างหน้า อันดับที่สาม ความเชื่อว่านกกระจอกเทศจะมุดหัวลงทรายเวลาที่มันกลัว แต่ความจริงคือมันจะวิ่งหนี อันดับที่สี่ ความเชื่อสัมผัสคางคกแล้วจะเป็นหูด แต่ความจริงคือหูดไม่ได้เกิดจากคางคก กิ้งก่าจะเปลี่ยนสีให้เข้ากับสิ่งแวดล้อม ความจริงคือพวกมันเปลี่ยนสีเพื่อแสดงอารมณ์ของพวกมัน อันดับที่หก ความเชื่อเดินกระทืบเท้าอย่างกับช้าง ความจริงช้างเป็นสัตว์ที่เดินได้เงียบมาก อันดับที่เจ็ด ความเชื่อปลาวาฬสามารถกลืนรถได้ทั้งคัน ความจริงผลไม้ที่เรียกว่าส้มโอเป็นสิ่งที่ใหญ่ที่สุดที่มันสามารถกลืนได้ อันดับที่แปด ความเชื่อตุ่นตาบอด แต่ความจริงคือตุ่นสามารถมองเห็นได้ แต่วิสัยทัศน์หรือระยะการมองเห็นของมันแย่มาก อันดับที่เก้า ความเชื่อหนูชอบกินชีส แต่ความจริงคือชีสไม่ใช่อาหารโปรดของหนู อันดับที่สิบ ความเชื่อปลาส่งเสียงร้องไม่ได้ แต่ความจริงคือปลาสามารถส่งเสียงได้ อันดับที่สิบเอ็ด ความเชื่อนอแรดคือเขาที่ขึ้นมาบริเวณจมูก แต่ความจริงคือมันไม่ใช่เขา แต่เป็นแผงขนที่แข็งแรงมาก อันดับที่สิบสอง ความเชื่อในฤดูหนาว สัตว์จะหนาวและต้องจำศีล แต่ความจริงคือพวกมันจำศีลเพราะแหล่งอาหารขาดแคลนในฤดูหนาว